ปาโตโตโตสวัสดีครับเน้อวันนี้อ่า มาย่ากินแรง ตำน้ำพริกก่อนเนาะ ใส่ พริกดิบ หอมเตียมหอมบัว ใส่เรียบร้อยแล้วใส่ยอกกะปิให้น้อยเด้อ พอดีมีแคบหมูเนาะ แคบหมูใส่สองห่อกันนะ ห่อละสิบบาท สาวพอดีเนาะ วันนี้จะหลามบอน บางท่านบางคนก็บอกว่าแก๋งบอนแต่ผมว่านี่แก๋ง บ้านผมนะผมห้องนะไอ้ป้อยแม่ บอกมาเดี๋ยวว่านี่แก๋งแก๋งใบเพียกไอ้เนาะ แต่จริงสมัยแต่ก่อนนี่เปิ้น มีไม้ควายแสวงเนี่ยมันต้มแล้วมันจะปั่นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมนึ่งเอา นึ่งเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะซอยเดี๋ยวผมต้มมันน่ะนะต้มน้ำ ไฟลุกเอี้ยๆนะเดี๋ยวผมจะหั่นให้มันละเอียดก่อนเนาะ ให้มันแหลวอีกนะ แกงใบเพียกนี่นะคือมัน ของแกงใบเพียกคือหนึ่งมันต้องแหลวถ้าบ่แหลวบ่ล้ำนะเนาะ แต่เป็นบางที่บางแห่งเนี่ยเป็นใส่ก็จิ้น หนังควายเนาะ โอ้ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใส่เอี้ยนี่นะมองเอี้ยนะกำเนี่ย ไปบ้านลุงอุดบ้านตรงคำเออตรงซ้าย แกก็เก็บมาฮือเก็บพริกมาแหมมาเขือแหม ใบมะกรูดมากิ้ว พริกนุ่มนะนะครับเนี่ยผมมาร้อยหันหลายนะ เราจะหลับคือมันเหมาะๆนะเราเออเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่เนี่ยเดี๋ยวตันพริกกับเด้อ ที่แน่ๆคืออีกก็ เขาอันนี้แน่ จะไปลืมแต้นเนอร์นี่นะโอ้ ใส่ส้มให้น้อยนะส้มมะขามนะส้มจะเลาะนี่นะเนาะ ถ้าบ่ใส่บ่ล้ำนะเนาะ เนาะ วันนี้ขาดอย่างเดียวเนี่ยถ้ารับมาล้ำหูเนาะขาดจากข้าน เนาะถ้าโอ้ถ้า จากข้านให้เหมาะเนาะ แต่จริงบางที่บางแห่งนะเหมือนใส่ก็ กระดูกอ่อนดูกซี่โครงเนาะ มันเอาผมตำแล้วเนอะเดี๋ยวจะใส่ดังเดียดออดออดแล้วเนอะเดี๋ยวผมเอาอันนี้ใส่ก่อนเนาะโอ้มันนี่ยุงมันนักเนี่ยฮะเออ ดูก่อนเด้อ แกงใบเพียบวันนี้นะ สุดยอด โอ้โห ลำมาลำก็บอกฟ้อนนะวันนี้นะดอกสมาเด้อเนอะ เดี๋ยวก่อนเด้อ เราได้เป็นเนอร์แกงใบเพียก เรียบร้อย ดังไฟแหมต่อ มาสุหลัวกับอิ่มแล้วเนาะ เอาเนอะ บางท่านบางคนถามว่า เครื่องปรุงมีห้องไงเนาะ ก็มีจะไคร้ใบมะกิ้ว หอมแดงหอมขาว นะเกลือ ผงชูรสนะ แต่ผมบอกใส่รสดีนะมันถ้าชูรสแล้วมันก็ หม้อแล้วนะเนาะ ถ้าบางท่านบางคนก็ใส่สปาเนอร์ผมใส่แค่หมูเนาะแต่หนังควาย ต้มให้เรียบร้อยนะปะจะเหมาะเนอมันบางคนก็ชอบบางคนบ่ชอบบางคนก็บ่กินสัตว์ใหญ่เนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะใส่แคบหมู บ่ละนะ ถ้ามันเดือดแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาเนอะ ถ้าจะได้เนอะเมนูนี่นะเป็น อาหารกำเมียงเมียงนะครับเนอะบางท่านบางคนก็บอกว่าหลามบอน บางท่านบอกว่าอย่างงี้นะ แต่บ้านผมห้องแกงใบเพียกเนาะโอ้ สุดยอด เดี๋ยวเอาล็อตเองนะ <laughs> ถูกรางวัล มันบ่ถูกหวยมันเลยกินแกงใบเพียกเนาะ <laughs> จะไปเซ่กันเด้อ เอาละใส่ก่อนละเอา เอาละเด้อพร้อมละ โอ้สุดยอด เอา เมาะล้างถ้วยล้างจานเรียบร้อยเลยจะเอาอีกเหรอ แค่หมูใส่แล้วเนอะเอาวันนี้กินแกงใบเพียกด้วยกัน เออใบเพียกนี่เนาะเอาแต่เราเล่นไอ้แงนก็เนอะมันยังขาดมาได้นะไอ้แงนนะเนาะเอามาอีกก่อนนะ กินข้าวแลงด้วยกันเนาะวันนี้นะแกงใบเพียก ใส่แค่หมู เนอะ สุดยอด สวัสดีครับเด้อ อยู่ดีมีสุขเด้อครับสวัสดีครับ